สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้าจะมาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในสดุดีบทที่แปดผมให้หัวข้อว่าเมื่อมองดูพระผู้ทรงสร้างในพระคำของพระเจ้าในตอนนี้นะครับพระคัมภีร์ได้กล่าวว่าข้าแต่องค์ผู้เป็นเจ้าของบรรดาข้าพระองค์พระนามของพระองค์สูงส่งยิ่งนักเหนือทั่วแผ่นดินโลกพระองค์ผู้ซึ่งพระสิริของพระองค์ในฟ้าสวรรค์ได้รับการแส่ซ้องสาธุการเมื่อข้าพระองค์มองดูฟ้าสวรรค์อันเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ดวงจันทร์และดวงดาวซึ่งพระองค์สถาปนาไว้มนุษย์เป็นผู้ใดเล่าที่พระองค์ทรงระลึกถึงเขาและบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่าที่พระองค์ทรงเยี่ยมเยียนเขา ดาวิดนะครับได้ใช้เวลาตอนที่เป็นวัยรุ่นคงจะนอนเฝ้าดูดวงดาวขณะที่เฝ้าดูแกะอยู่ และเขาเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเห็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าและในสิ่งเหล่านี้เขาคิดถึงอะไรสิ่งเขาคิดถึงสี่สิ่งด้วยกันอันที่หนึ่งก็คือเขาคิดถึงพระสิริของพระเจ้าที่สมควรแก่การนมัสการข้อที่หนึ่งข้อที่สามข้อที่เก้าได้บอกถึงว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระสิริในฟ้าสวรรค์ต้องแส่ซ้องสาธุการพระเจ้าพระนามของพระองค์เป็นพระนามที่สูงส่งยิ่งนัก ปัจจุบันนี้ เราเนี่ยนะครับ มองเห็นดวงดาวมากกว่าที่ดาวิดมอง แน่นอนสมัยก่อนอาจจะดวงดาวท้องฟ้าค่อนข้างจะใสแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเรามีกล้อง ที่สามารถจะมองเห็นดวงดาวได้เยอะกว่าเราสามารถจะเห็นพันธุ์สัตว์ต่างๆในโลกได้มากกว่าเราได้เห็นสัตว์ที่ลงลึกลงไปถึง เป็นกิโลกิโลในทะเลเราได้มองเห็นอัศจรรย์ในระดับเซลล์และแน่นอนเราก็ควรจะสรรเสริญพระเจ้าได้มากกว่าที่ดาวิดเป็นเพราะว่าดาวิดขนาดมองเห็นแค่นั้นเขาอยากจะสรรเสริญพระเจ้าไม่หยุดหย่อนว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่เป็นผู้ทรงสร้างสรรพสิ่ง นั่นคือประการแรกประการที่สอง เมื่อเขาเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเขารู้สึกตัวเองต่ำต้อยเหลือเกิน อันที่สองเนี่ยนะครับอยู่ในข้อที่สี่บอกว่ามนุษย์เป็นผู้ใดเล่าที่พระองค์ใส่พระทัยเขาเขารู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยเหลือเกินถึงแม้จะเป็นกษัตริย์แต่รู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อย พี่น้องที่รักครับในข้อที่เจ็ดข้อที่แปด เราเป็นสิ่งทรงสร้างเล็กๆเปราะบางที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาพร้อมกับสิ่งอื่นๆด้วย นะครับแต่เราถูกสร้างแตกต่างจากสิ่งเหล่านั้นเพราะว่าพระองค์ได้ทรงระบายลมปราณของพระองค์ให้กับเราเราเป็นสิ่งพิเศษไม่ใช่เพราะเรามีอะไรน่าพิเศษแต่พระเจ้าทรงสร้างเราพิเศษในข้อที่ห้าบอกว่าพระองค์ทรงสร้างเขาต่ำกว่าพระองค์เพียงหน่อยเดียวและสวมศักดิ์ศรีกับเกียรติให้กับเขาและยังให้อำนาจครอบครองนั่นคือสิ่งที่เราต้องเข้าใจนะครับว่ายิ่งเราเห็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ยิ่งเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยนะครับดึงเราขึ้นมาจากดิน จริงๆแล้วพระองค์ทรงให้เกียรติเรามากเพื่อจะมาเป็นลูกของพระเจ้าแต่ก็นั่นเองเราควรจะยกย่องพระเจ้าอย่าไปติดยึดกับการทะนงในลาภยศชื่อเสียงเงินทองสิ่งที่มองเห็นเหล่านั้นเพราะจริงๆมันต่ำต้อยมาก ประการที่สามก็คือ พระผู้สร้างของเรานั้นเปี่ยมด้วยความรักข้อที่ห้าบอกว่าพระองค์สร้างเราตามพระฉายาของพระองค์และพระองค์ทรงสวมศักดิ์ศรีและเกียรติให้กับเขาขอบคุณพระเจ้าครับที่พระเจ้าได้ให้เกียรติเราจริงๆนั่นเองเราควรจะเข้าใจจุดนี้ครับถ้า พระเจ้ายกเราขึ้นมาและเป็นเป็นลูกของพระเจ้าโอ้โหมันมีเกียรติมากมายขนาดไหนและประการสุดท้ายก็คือความรับผิดชอบต่อสิ่งทรงสร้างในข้อที่หกบอกว่าพระองค์ทรงมอบอำนาจให้ครอบครองบรรดาหัตถกิจของพระองค์ พระองค์ทรงให้สรรพสิ่งอยู่ใต้เท้าของเขามีอะไรบ้างครับสำหรับดาวิดมีฝูงแกะฝูงวัวนกในอากาศปลาในทะเลและสิ่งต่างๆที่ถูกทรงสร้างจริงๆทุกอย่างอยู่ในการทรงสร้างของพระเจ้าและพระเจ้ามอบให้กับเราเมื่อเราเป็นเช่นนี้เราควรรับผิดชอบต่อสิ่งที่พระเจ้าให้ไม่ใช่ใช้อำนาจทำลายมันแต่ดูแลมันอย่างดีที่สุดเมื่อเราจะต้องสรรเสริญพระเจ้าปฏิบัติพระเจ้านะครับมองมองดูพระผู้สร้างให้เรายิ่งสรรเสริญพระเจ้ามากขึ้นเพราะเรายิ่งเข้าใจมากขึ้นเราจะยิ่งถ่อมตัวลงและจะรับผิดชอบในสิ่งที่พระองค์มอบหมายกับเรามากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันพระเจ้าอวยพรครับ